สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ก็มาในหัวข้อเอ่อเฒ่าอยู่ต่างแดน ต้องแข็งแรงส่ำใดนะคะ ถึงสิอยู่ได้แบบสบายๆเนาะค่ะทุกคน ความแข็งแรงนะคะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอันดับแรกเลยก็คือสุขภาพร่างกายนะคะบ่มีโรคมีภัยไข้เจ็บนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้อดทนนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือมีรายได้ที่เพียงพอค่ะทุกคน การอยู่ในประเทศเยอรมนีอย่างปกติสุขนะคะสำหรับการที่เราเป็นคนต่างชาติมาอยู่นะคะ ทุกคน ภาษาเราก็บ่ได้แข็งแรงพอปานใดเนาะค่ะก็เราก็ต้องสู้หลายอันหลายแนวพี่น้อง อันดับแรกเลยก็คือ ความเป็นอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่บ่มีบ้านค่ะทุกคน หลายคนในประเทศเยอรมนีนะคะพักอาศัยอยู่ในบ้านเช่าหรืออพาร์ตเมนต์ค่ะทุกคน ซึ่งเวลาเราเฒ่าชะแลแก่ชรามานะคะ บ้านที่เราเคยอยู่มาหลายปีหลายสิบปีนะคะเราอาจสิอยู่ต่อบ่ได้ เนื่องจากเราขึ้นลงบันไดบ่ถนัดนะคะเราก็ต้องมองหาบ้านใหม่เนาะค่ะทุกคน ซึ่งบ้านใหม่นะคะที่เรามองหานะคะก็คือหนึ่งมีความสะดวกสบายใกล้หมอใกล้โรงพยาบาล มีร้านขายยา มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีการคมนาคมที่สะดวกสบายเนาะค่ะทุกคน เพราะว่าเฒ่ามาเราก็บางทีก็บ่อยากขับรถเองจั่งซี้เนาะค่ะทุกคน ถ้าไปไสมาไสแบบด้วยตัวเองได้โดยการเอ่อคมนาคมสาธารณะจั่งซี้นะคะ ขนส่งสาธารณะถ้าไปเองได้จั่งซี้มันก็สำบายใจแล้วมันก็ประหยัดนำค่ะทุกคน เพราะว่าแท็กซี่แพงอีหลีค่ะต่างประเทศแท็กซี่นี่แพงมากๆค่ะทุกคน เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเนาะค่ะ ค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ มันก็มีบวกภาษีนำ ภาษีนั้นภาษีนี้นะคะ มันก็เลยเป็นแบบว่าแพงค่ะทุกคน การเดินทางมื้อวานนี้ค่ะเฮ็ดให้ยายได้เห็นหลายอันหลายอย่างนะคะทุกคน มื้อวานนี้เดินทางไปเที่ยวที่ป่าดำทางตอนใต้เขตแดนกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน ก็ไปเจอแม่ป้าคนหนึ่งเนาะค่ะเลาเป็นฝรั่งนี่ล่ะเลาว่าแฟนเลาน่ะอยู่นำกันมาสามสิบปีเนาะ ไปเที่ยวเมืองไทย ไปเจอผู้สาวก็เลยตอนนี้ก็เลยทิ้งเลาไปอยู่กับผู้สาวที่เมืองไทยค่ะทุกคน ความแน่นอนคือความบ่แน่นอนเนาะค่ะทุกคนขนาดอยู่นำกันมาตั้งสามสิบปีเนาะค่ะคันสิทิ้งกันก็เป็นหยังคือบ่ทิ้งตั้งแต่หนุ่มๆเนาะค่ะให้แม่ป้าเลาได้มีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่ อันนี้มาถิ่มตอนเลาเฒ่าจั่งซี้แหมค่ะ เลาก็เสียโอกาสเนาะยายคิดว่าเนาะ เมื่อวานไปเจอเลาอยู่สถานีรถบัสเนาะค่ะ เลาก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะว่า เลาเนี่ยตระเวนหาบ้าน ตอนนี้เลาอาศัยอยู่ในไฟบวกค่ะทุกคน แล้วเลาก็อายุหลายแล้วเลาว่าไฟบวกอะมันบ่สงบ มันเป็นเมืองใหญ่แล้วก็พลุ่นพล่าน แล้วก็รถหลายอิหยังซี้ล่ะเลาอยากหาเลือก หม้องอยู่ใหม่ที่แบบว่ามีความสงบอยู่ตามเมืองเล็กๆแต่ว่ามีความพร้อมจั่งซี้แหมค่ะทุกคน เลาก็ไปตระเวนหาเนาะ ไปทางภาคใต้ของ เยอรมนีแถวป่าดำตอนใต้เลาว่าทางนี้เลาก็บ่ประทับใจเพราะว่า มันเอ่อ มีภูเขาสูงแล้วก็ การไปมาก็บ่ค่อยสะดวกปานใดจั่งซี้เนาะค่ะ ยายก็เลยว่าก็ซั้นไปอยู่ทางที่ฉันอยู่บ่ ทางนั้นน่ะ ฉันอยู่หุบเขา ขับรถขับหยังก็สะดวกสบายแล้วก็การจราจรก็ ขนส่งสาธารณะก็ ก็หลายสะดวกสบายแล้วก็มี ใกล้โรงพยาบาลมีซูเปอร์มาร์เก็ตมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็ร้อนเด้ช่วงหน้าร้อนมันจะร้อนหลายเพราะว่ามันอยู่หุบเขาเนาะยายก็บอกนางไปจั่งซี้เนาะ นางก็เลยว่าเออฉันสิไปหาเบิ่งดูก่อน ฉันก็บ่เหลือผู้ใดแล้วล่ะ เพราะว่าผู้ชายเขาก็ถิ้มฉันไปแล้วตอนนี้ฉันก็โตคนเดียว อีกอย่างหนึ่งฉันก็บ่ค่อยสำบาย เลาเคยเป็นเอ่อ เส้นเลือดสมองเอ่อ อุดตันแม่พี่น้องนั่นล่ะเลาก็บ่ค่อยสำบายแล้วคนที่อยู่นำเลามาสามสิบปีก็ทิ้งเลาไปไปมี เมียใหม่จั่งซี้เลาก็ต้องต่อสู้ชีวิตเองโดยลำพังเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่ง ก็ดูท่าทางเลาก็สิ เสียใจอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าก็ต้องเข้มแข็งนะเนาะถิ่มกันก็มาถิ่มยามเฒ่าเนาะ อีกอีกคนหนึ่งก็เลยหมดโอกาสอีกคนหนึ่งมีโอกาสไปเจอคนหนุ่มอีกคนหนึ่งก็หมดโอกาสเนาะค่ะทุกคนก็ได้อยู่ตามลำพัง นี่ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งที่เฮ็ดให้ยายนะคะได้คิดว่าเฮาต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน บ่ว่าไผก็ตามล่ะค่ะทุกคนเฮาต้อง ยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้ค่ะทุกคนเนาะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ยายไปเจอมาหมู่บ้านนะคะก็คือขากลับจากไปเที่ยวนะคะก็นั่งรถไฟกลับบ้านค่ะทุกคนนั่งรถไฟกลับบ้าน ก็มีคุณตาคนหนึ่งนะคะอายุแปดสิบสี่ปีแล้วล่ะ เพิ่นก็ มานั่งอยู่กับพวกยายเนาะค่ะเนาะ ก็มานั่งคุยกันไปคุยกันมาเนาะเราก็เลยบอกว่า การที่เราสุขภาพแข็งแรงแบบเนี้ยก็คือเราเดินตลอด เดินป่าตลอดจั่งซี้แหมค่ะ เราก็ไปคนเดียว เราก็บ่มีผู้ใด เราก็อาศัยอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคน อายุ แปดสิบสี่ อาศัยอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แต่สุขภาพแข็งแรงก็เลยบ่ลำบากค่ะทุกคน เราอยากไปไสเราก็ไปแล้วว่า เราก็เกษียณแล้ว เราเดินทางได้ทุกมื้อเลยพี่น้อง เราว่า เราบ่อยู่บ้านเราเราจะไปเดินหันเดินนี่ขึ้นรถไฟไป ไปเดินหันเดินนี่แล้วเราก็ให้ข้อคิดว่า สุขภาพเฮาเนาะค่ะเฮาต้องดูแลเองเนาะค่ะ เราก็เว้าให้ฟังว่าหมู่เลานั้นก็เสียไปหลายคนแล้ว รุ่นน้องก็เสียไปหลายคนแล้ว แต่ว่าเราก็ยังมีชีวิตยังแข็งแรงจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ยังไปไสมาไสได้อยู่ล่ะ เราก็เลยบอกว่าเอ่อเธอยังหนุ่มแน่น อยากไปไสก็ไปซ้ำไปได้จั่งซี้เนาะค่ะทุกคนก็นั่งคุยกันมากับคุณตาก็ได้ความรู้หลายๆอย่างค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นการใช้ชีวิตของเอ่อคุณตาสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะเขาเจ้าก็บ่ได้สำบายเด้พี่น้อง มีคำคำเว้าหนึ่งที่เฮ็ดให้ยายคิดได้เนาะค่ะ ยายก็เว้าให้เลาฟังว่า ตอนไปเที่ยวเอ่อตอนไปเดินป่าตอนหนึ่งนะคะ ไปเจอคุณยายอายุแปดสิบแล้วล่ะ เราก็ยังเดินได้จากหุบเขาข้างล่างนะคะไต่เขาขึ้นไปบนยอดเขาเฟนแบกได้เนาะค่ะ คุณตาก็เลยบอกว่า คุณยายคนเนี้ยเราเคยผ่านชีวิตวัยเด็กที่ลำบากเฮ็ดงานหลาย สมัยแต่ก่อนหลังสงครามนะคะเฮ็ดงานหลายบัดนี้เอ่อเขาเจ้าก็เลยมีสุขภาพแข็งแรงไหมคะเขาเจ้าออกกำลังกาย ส่วนมากคนที่อยู่แบบว่าอยู่ Bauernhof จั่งซี้เขาเจ้าจะงานหลายได้ออกกำลังกายกลางแจ้งซะเฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงค่ะทุกคน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยการมาอยู่เมืองนอกนี่ ถ้าเฮาบ่เตรียมตัวไว้นี่เฒ่ามาน่ะ ถ้าเฮาอยู่แบบเงียบเหงานี่เฮาสิมีปัญหาทางจิตใจเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นการเรียนภาษานี่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากที่เฮ็ดให้เฮาสามารถติดต่อสื่อสารกับคนอยู่นี่ได้เนาะค่ะ การได้ภาษาก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาอะอยู่คือจั่งอยู่บ้านเฮานี่แหมพี่น้องคันคันเฮาบ่ได้ซะเลยบ่มีหมู่มีพวกบ่มีหยังซะเลยอยู่แบบเงียบเหงาแบบอย่างสามีเสียชีวิตไปจั่งซี้เฮาสิเฮาสิบ่สามารถอยู่ได้อ่าแบบสบายสบายถ้าเฮาบ่รู้ภาษาค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ข้อนี้สำคัญที่สุด แล้วก็การมีอ่าเพื่อนมีฝูงมีคนรู้จักจั่งซี้ก็สำคัญค่ะพี่น้อง การออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านเนาะค่ะ ไปรู้จักผู้นั้นผู้นี้ ไปเว้ากับผู้นั้นผู้นี้บางทีเราก็ได้ข้อคิดหลายสิ่งหลายอย่างมาเดะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะคะ พี่น้องยายก็เตรียมตัวไว้คือกันนั่นล่ะ เพราะว่า มันจั่งใดล่ะ ก็โชคดีแนวหนึ่งเนาะค่ะ ที่ว่าเฮาก็ตอนมาอยู่ใหม่ๆ สามีก็ได้เตรียมพร้อมให้เฮาไว้แล้วนะคะ ที่ลาวก็สอนหลายอันหลายอย่างส่งเรียนภาษาเยอรมันแล้วก็สอนการใช้ชีวิตหลายอันหลายอย่างก็เลยบ่ค่อยยากปานใดนะคะ ทุกคนนอกจากเรื่องเอกสารและกฎหมายที่มันยากๆจั่งซี้ก็สิถามผู้นั้นผู้นี้ที่เขาเจ้ารู้เนาะค่ะทุกคนนั่นล่ะ ก็เลย มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะว่าการใช้ชีวิตเมืองนอกนะคะ มาใหม่ๆอาจสิมองว่าสะดวกสบายหรูหราเนาะค่ะทุกคน แต่พอมาใช้เข้าจริง ๆ แล้วนะคะ สังเกตเบิ่งคนที่เขาเจ้าอยู่ประเทศนี้มาก่อนคนที่เกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่โตอยู่นี่เฒ่าอยู่นี่เนาะค่ะแล้วเงินเดือนเขาเจ้าก็หลายกว่าเฮาเด้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเรียนหนังสือสูง เขาเจ้ามีวิชาความรู้หลาย เขาเจ้าเฮ็ดงานดีกว่าเฮาจั่งซี้เขาเจ้ามีรายได้หลายกว่าเฮาจั่งซี้เขาเจ้าก็ยังใช้ชีวิตแบบประหยัดเด้พี่น้องใช้ชีวิตแบบว่าบ่ฟุ่มเฟือยบ่ฟู่ฟ้าบ่โอ่อ่าของแบรนด์นงแบรนด์เนมแทบสิบ่เห็นเลยพี่น้อง เขาเจ้าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เขาเจ้าจะซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตหรือว่าต่อร่างกายของเขาเจ้าแค่นั้นค่ะทุกคน ยายก็มานั่งคิดนะคะเฮาก็ซึมซับเอานำเขาเจ้าไว้นำก็ดีค่ะทุกคน แล้วเฮาก็สิมีชีวิตที่สุขสบายในบั้นปลายของเฮาค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ อาจสิมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสุดสัปดาห์นะคะ สวัสดีค่ะ